สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 พี่น้องครับวันนี้เราจำเป็นครับทุกคนต้องช่วยกันนะครับร่วมมือกันป้องกันการระบาดของ COVID-19 ทำได้ง่ายๆ2อย่างครับอย่างแรกคือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่กระชับกับใบหน้านะครับถ้าใช้หน้ากากอนามัยชั้นในหน้ากากผ้าชั้นนอกจะป้องกันได้ดีขึ้นนะครับทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรเมื่อท่านจะไปพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่ครับจำเป็นต้องทำนะครับ มาดูครับ วันนี้นะครับเรามีผู้ที่ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น 10,398 รายเป็นการติดเชื้อในประเทศ 10,177 รายนะครับจากต่างประเทศ 202 รายจากเรือนจำ 19 รายครับทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมดเลยนะครับ 2,517,869 รายนะครับวันนี้ครับเรามีผู้เสียชีวิต 17 คนด้วยกันนะครับทำให้เรามีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 22,320 คนครับแล้วก็เรายังมี 94,243 รายอยู่ในโรงพยาบาลนะครับเป็นโรงพยาบาลสนาม 51,000 กว่ารายโรงพยาบาลหลัก 43,000 กว่ารายครับมาดูนะครับผู้ที่เสียชีวิต 17 คนในวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ แน่นอนครับ วันนี้นะครับผู้สูงอายุครับมีผู้เป็นพวกที่มีเสียชีวิตมากที่สุดนะครับ วันนี้ครับเป็นชาย 7 หญิง 10 นะครับอายุตั้งแต่ 25 ปีถึง 99 ปีครับแล้วก็อายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับเที่ยวนี้เสียชีวิตถึง 82% นะครับส่วนผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 60 ปีครับมีโรคเรื้อรังครับนะครับเสียชีวิต 18% เท่านั้นนะครับแล้วก็ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 60 ปีนะครับที่มีโรคเรื้อรังโรคเรื้อรังที่สำคัญก็คือความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันในเลือดสูงโรคอ้วนโรคไตแล้วก็ติดเตียงนะครับ ผู้ที่เสียชีวิต 17 คนในวันนี้ครับติดมาจากไหนครับติดมาจากเพราะว่าอาศัยพื้นที่ที่ระบาด 7 รายครับ แล้วก็ติดจากคนใกล้ชิด 10 รายด้วยกันเป็นคนรู้จัก 8 รายครอบครัว 2 รายครับเห็นไหมครับในครอบครัวยังจำเป็นต้องป้องกันนะครับดูจังหวัดต่างๆที่ผู้เสียชีวิตครับกรุงเทพมหานครมีผู้เสียชีวิต 2 รายครับปริมณฑลไม่มีเลยนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ4รายภาคเหนือมี2รายครับส่วนภาคใต้มี4รายภาคกลางและภาคตะวันออกมีทั้งหมด5รายด้วยกันนะครับวันนี้ครับตัวเลขผู้เสียชีวิตไม่มากนักนะครับ มาดูต่อครับวันนี้เราจะเห็นว่า จำนวนผู้ที่ติดเชื้อใหม่นะครับลดลงจากเมื่อวานนี้แต่เล็กน้อยครับเพียง72คนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าการแพร่ระบาดยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะทรงตัวนะครับแต่ว่าอยู่ในระดับหมื่นมา3วันแล้วนะครับทรงตัวมาเมื่อวานนี้ลดลงวันนี้ทรงตัวนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับส่วนผู้เสียชีวิตครับนะครับ แต่ก่อนอื่นคงต้องบอกว่าผู้ที่ติดเชื้อใหม่วันนี้ระดับหมื่นนะครับซึ่งจริงๆแล้วระดับนี้เป็นระดับที่เป็นการตรวจด้วยวิธี RT-PCR นะครับแต่ยังมีอีกจำนวนหนึ่งซึ่งตรวจด้วย ATK นะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษาไปเลยโดยที่ไม่ต้องตรวจด้วย RT-PCR อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นยังมีน่าจะมีมากกว่า 10,300 กว่ารายในวันนี้นะครับน่าจะประมาณไม่เกิน 20% นะครับหรืออาจจะมากกว่าบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นครับพี่น้องยังประมาทไม่ได้นะครับแล้วก็แต่ที่สำคัญนะครับผู้เสียชีวิตวันนี้ลดลงไปอีกครับลดลงจากเดิม5รายนะครับซึ่งก็แสดงว่าวันนี้เชื้อได้อ่อนตัวลงรวมทั้งพี่น้องได้มีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้น ทำให้มีการเสียชีวิตลดลงนะครับอันนี้จะเป็นผลดีกับเราเองนะครับแต่ว่าเราทุกคนต้องช่วยกันครับฉีดวัคซีนเข้าไปป้องกันการระบาดด้วยนะครับมาดูต่อครับ มาดูมาวิเคราะห์กันนะครับในจังหวัดต่างๆนะครับที่เห็นว่าวันนี้มีการแพร่ระบาดที่ลดตัวลงบ้างเล็กน้อยเกือบจะใกล้ๆกับการทรงตัวนะครับ แต่ว่ามาดูครับจังหวัดที่มีการระบาดนะครับจังหวัดอันดับที่1 2 3วันนี้นะครับ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นครับนะครับโดยกรุงเทพมหานครเป็นอันดับ1เช่นเดิมนะครับแต่ว่าอันดับ1ของกรุงเทพมหานครวันนี้มีผู้ที่ติดเชื้อมากครับนะครับผู้ติดเชื้อมากถึง506รายนะครับในวันเดียวนะครับจังหวัดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กรุงเทพมหานครมีผู้ติดเชื้อทั้งหมด 1,897 รายผู้ติดเชื้อใหม่นะครับ 1,897 รายจากเมื่อวานนี้ 1,391 รายนะครับ เพราะฉะนั้นครับจำเป็นครับต้องระวังกันให้มากขึ้นนะครับสมุทรปราการก็เพิ่มขึ้นครับเป็น983รายเกือบถึง 1,000 แล้วนะครับวันก่อนลดลงมาแล้วเหลือ962รายนะครับชลบุรีครับก็เพิ่มขึ้นครับจาก515รายเป็น610รายนะครับเพราะฉะนั้น3จังหวัดต้นนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะยิ่งกรุงเทพมหานคร ติดเป็นจำนวนมากนะครับแต่มาดูจังหวัดต่างๆครับ ภาพวันนี้ครับมีบางจังหวัดขึ้นบางจังหวัดลงก็เรียนให้ทราบแล้วนะครับกรุงเทพมหานครขึ้นเป็นอย่างมากแต่มีจังหวัด67จังหวัดทั่วประเทศครับลดลงครับลดลงถึง612รายก็จำนวนที่ใกล้ๆเคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ภาพรวมทั้งประเทศจึงลดลงเหลือเพียง72รายครับตอนนี้มาดูครับอันดับจังหวัดนะครับ จังหวัดที่มีผู้ที่ติดเชื้อเกิน100รายนะครับ มีทั้งหมดวันนี้32จังหวัดลดลงจากเมื่อวานนี้ จากเดิม35จังหวัดนะครับเหลือเพียง32จังหวัดนะครับแล้วก็วันนี้ตัวเลขจังหวัดต่างๆที่วันนี้ครับที่มีการระบาดเกิน100รายก็ชัดเจนมากขึ้นว่าเป็นจังหวัดใหญ่ ที่เป็นการจังหวัดนำร่องการท่องเที่ยวนะครับรวมกับจังหวัดอื่นๆบ้างนะครับโดยพบว่านะครับในจำนวน32จังหวัดในเที่ยวนี้เนี่ยเป็นจังหวัดในภาคกลางถึง10ถึง9จังหวัดนะครับ จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็9จังหวัดครับ ในภาค ตะวันออกนะครับมี4จังหวัดนะครับแล้วก็ภาคใต้มี3จังหวัดครับนะครับส่วนภาคเหนือมี2จังหวัดเท่านั้น ภาคนี้จะเห็นว่าภาคใต้กับภาคเหนือครับมีการแพร่ระบาดด้วยจำนวนคนที่ติดเชื้อในแต่ละจังหวัดน้อยลงไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้น จังหวัดที่นำร่องการท่องเที่ยวครับจึงจำเป็นต้องป้องกันให้มากขึ้นนะครับเพราะว่ามีการผ่อนคลายมากกว่าที่อื่นนะครับคลัสเตอร์การระบาดนะครับก็ยังเป็นคลัสเตอร์เดิมๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งตลาดนะครับตลาดพบมากที่สุดนะครับจำเป็นต้องช่วยกันครับพี่น้องต้องช่วยกันให้มากกว่าเดิมนะครับ เรียนให้ทราบแล้วร้านอาหารสถานบันเทิงลดน้อยลงนะครับแต่ว่าสถานศึกษาครับยังมีต้องช่วยกันป้องกันนะครับเพื่อลูกๆหลานๆเราจะได้ปลอดภัยนะครับ งานต่างๆนะครับงานศพงานแต่งงานงานบวชยังมีการติดเชื้ออยู่ครับพี่น้องคงต้องช่วยกันด้วยมาตรการวูค่านะครับ ส่วนผู้ที่เดินทางเข้าประเทศครับมาดูนะครับวันนี้ครับจะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นครับแล้วก็การติดเชื้อจากผู้เดินทางเข้าประเทศก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นด้วยนะครับเพราะอะไรครับวันนี้จะเห็นแนวโน้มของผู้ที่ติดเชื้อชนิดที่แบบไม่กักตัวเริ่มเพิ่มขึ้นครับนะครับ วันนี้เพิ่มขึ้น6คนเป็น21คนนะครับแต่ว่า sandbox ครับเพิ่มขึ้นมากเที่ยวนี้171คนเพิ่มจากเดิม37คนนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มในการติดเชื้อของผู้เดินทางเข้าประเทศก็จะมีมากขึ้นตามเหตุการณ์ของโลกนะครับเรียนให้ทราบเมื่อวานนี้แล้วว่าทั้งโลกยังมีการระบาดหนักที่ยุโรปสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียนะครับและกำลังคืบคลานเข้ามาสู่เอเชียนะครับแต่ว่าขณะนี้ในยุโรปสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียกำลังอยู่ในขาลงแล้วครับนะครับเพราะฉะนั้นเราประเทศในเอเชียต้องระวังป้องกันเป็นอย่างดีประมาทไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นครับมาดูต่อครับแนวโน้มการระบาดของประเทศนะครับจาก Worldometer ครับได้เห็นภาพกราฟแล้วก็โดยเฉลี่ย7วันนะครับพบว่าขณะนี้การระบาดกำลังสูงขึ้นครับนะครับถึงแม้ว่าวันนี้การระบาดจะทรงตัวนะครับแต่พี่น้องต้องติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่ายังคงบอกชัดเจนไม่ได้ว่าจะขึ้นหรือลงนะครับแต่ว่าแนวโน้มจะสูงขึ้นอีกครับนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องรีบฉีดวัคซีนให้ครบนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองแล้วก็ส่วนรวมเป็นอย่างมากนะครับ มาตรการบูค่าครับใช้ได้ผลนะครับทั้งการชะลอการระบาดนะครับเพื่อให้มีสถานพยาบาลได้เพียงพอนะครับแล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อที่จะไม่เสียชีวิตและไม่เจ็บหนักนะครับและในที่สุดครับการฉีดวัคซีนนะครับนอกจากจะช่วยให้ท่านไม่เสียชีวิตแล้วยังจะทำให้หยุดการระบาดได้ถ้าประชากรในประเทศมีภูมิต้านทานมากพอถึงระดับหนึ่งมันจะหยุดการระบาดได้ที่เรียกว่า herd immunity หรือภูมิคุ้มกันหมู่นะครับส่วนกรุงเทพมหานครครับวันนี้ตัวเลขในการระบาดเยอะมากนะครับเพิ่มขึ้นเป็น506รายจากวันก่อนนะครับแต่การเสียชีวิตยังน้อยอยู่นะครับมีเพียง2คนเท่านั้นนะครับ กรุงเทพมหานครครับจึงได้มีมาตรการต่างๆเดี๋ยวจะเรียนให้ทราบนะครับส่วนการฉีดวัคซีนทั่วประเทศครับวันนี้เข็ม1เข็ม2แล้วฉีดทะลุเกิน 70% แล้วนะครับเข็ม1 75.5% เข็ม2 70.4% แต่เข็ม3ครับยังน้อยอยู่เพียง 23% เท่านั้นก็ขอให้พี่น้องทุกคนครับเร่งไปฉีดวัคซีนซะนะครับจำเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองแล้วก็ส่วนรวมด้วยครับส่วนกรุงเทพมหานครนะครับถึงแม้จะมีฉีดวัคซีนได้มากแต่เข็ม3ก็มากกว่าในระดับประเทศนะครับวันนี้เข็ม1เข็ม2เกิน 100% เข็ม3 48.32% ครับแต่ฉีดขนาดนี้แล้วก็ยังมีการแพร่ระบาดมากอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำควบคู่กันไปกับมาตรการป้องกันนะครับในมาตรการ วูค่านะครับเข็มที่4กรุงเทพมหานครก็ฉีดแล้วนะครับมี 4.99% ครับนะครับขณะนี้ครับกรุงเทพมหานคร ได้มีในกรุงเทพเองนะครับได้มีสถานที่บริการฉีดวัคซีนทั้งในโรงพยาบาลแล้วก็ในศูนย์การค้าแล้วในศูนย์ฉีดวัคซีนของหน่วยงานต่างๆนะครับแล้วก็ยิ่งกว่านั้นนะครับกรุงเทพมหานครยังได้ดำเนินการจัดการเรื่องการตลาดนะครับจัดให้เป็น COVID Free Setting แล้วก็ฉีดวัคซีนให้ครบทั้ง 488 แห่ง ตลาดในกรุงเทพนะครับ ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่เราทราบกันว่าตลาดเป็นแหล่งระบาดที่มากที่สุดในเวลานี้กรุงเทพมหานครก็เอาจริงกับเรื่องตลาดอันนี้เป็นสิ่งที่ดีครับนะครับแล้วก็ศูนย์ฉีดวัคซีนต่างๆก็จะดมช่วยกันฉีดวัคซีนทั้งเข็ม1เข็ม2เข็ม3และเข็ม4ครับนะครับส่วนผู้ที่มีความเสี่ยงนะครับวันนี้ครับผู้ที่มีความเสี่ยงเช่นผู้สูงอายุแล้วก็โรคเรื้อรังยังคงฉีดวัคซีนเข็ม3ได้น้อยอยู่นะครับ ต้องเร่งระดมช่วยกันฉีดครับนะครับแล้วก็ ผู้เดินทางเข้าประเทศเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายวันนี้ลดลงครับลดลงเป็นลดลงมาหลายวันแล้วนะครับเหลือระดับแค่100กว่ารายเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับขอให้พี่น้องช่วยกันร่วมมือกันนะครับฉีดวัคซีนซะนะครับจะได้เร่งระดมให้โควิด หายไปโดยเร็วนะครับ วันนี้ครับเราพอจะสรุปสถานการณ์วันนี้ได้ว่าสถานการณ์วันนี้เป็นการชะลอตัวนะครับโดยมีผู้ติดเชื้อใหม่ลดลงไม่มากเป็นจำนวน72รายนะครับทำให้มียอดผู้ติดเชื้อใหม่ยังคงอยู่ในระดับหมื่นรายซึ่งเป็นจำนวน 1398 รายครับแต่ผู้เสียชีวิตลดลง5คนครับทำให้มียอดผู้เสียชีวิตวันนี้เหลือเพียง17คนเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นระดับต่ำมากการติดเชื้อรายจังหวัดครับเพราะว่ามีสูงขึ้นแล้วก็มีลดลงในบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะยิ่งกรุงเทพมหานครครับมีการระบาดเพิ่มถึง506รายแต่ในขณะเดียวกันครับอีก67จังหวัดทั่วประเทศมีผู้ติดเชื้อใหม่ลดลงนะครับ612รายนะครับส่วนจากการเข้าประเทศและเรือนจำเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับกรุงเทพมหานครยังคงเป็นจังหวัดที่มีการติดเชื้อสูงที่สุดในประเทศนะครับมีผู้ติดเชื้อใหม่วันนี้ 1,897 รายครับแล้วก็อันดับ2อันดับ3นะครับยังคงเป็นจังหวัดเดิมแล้วก็มีผู้ที่ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับสมุทรปราการครับเป็นอันดับที่2นะครับแล้วก็มีผู้ติดเชื้อใหม่เป็นจำนวน 983 รายเกือบถึง 1,000 รายนะครับและอันดับ 3 เป็นจังหวัดชลบุรีครับมีผู้ติดเชื้อใหม่ 610 รายเมื่อเปรียบเทียบกันนะครับพื้นที่ที่มีการเพิ่ม ผู้ที่ติดเชื้อใหม่และการที่ติดเชื้อใหม่ลดลงจะมีจำนวนใกล้เคียงกันนะครับ รายจังหวัดครับที่มีผู้ติดเชื้อเกิน100รายนะครับได้ลดลงจาก35จังหวัดเหลือ32จังหวัดนะครับโดยปรากฏภาพชัดเจนว่าจังหวัดใหญ่และส่งเสริมการท่องและนำร่องหรือส่งเสริมการท่องเที่ยวนี้เนี่ยมีการระบาดมากกว่าจังหวัดอื่นๆนะครับในจำนวน32จังหวัดที่พบนะครับเราพบภาคกลางถึง9จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็9จังหวัดนะครับส่วนจังหวัดที่มีการระบาดน้อยกว่านะครับก็จะเป็นภาคตะวันออก4จังหวัดภาคใต้3จังหวัดภาคเหนือ2จังหวัดครับแล้วก็ยังคงมีอีกหลายจังหวัดนะครับที่มีจำนวนใกล้100รายเข้าไปแล้วนะครับ ดังนั้นครับมาดูอีกนิดหนึ่งครับผู้เดินทางเข้าประเทศยังคงมีแนวโน้มสูงขึ้นนะครับในวันนี้เพิ่มขึ้นจากวันก่อน36รายนะครับทำให้มียอดผู้ติดเชื้อจากการเข้าประเทศ202ราย โดยพบประเภทไม่กักตัวเป็นจำนวน21รายนะครับซึ่งจะเห็นว่ากำลังขยับตัวสูงขึ้นนะครับประเภทแซนด์บ็อกซ์ครับเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน171รายครับซึ่งมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็ประเภทกักตัวได้ลดลงครับ แนวโน้มครับแนวโน้มการระบาดในประเทศไทยนะครับโดยเฉลี่ย7วันกำลังสูงขึ้นครับจากการดูข้อมูลของ Worldometer นะครับถึงแม้ว่าการระบาดใน2วันนี้จะลดลงนะครับแต่ประเทศในเอเชียและอาเซียนกำลังอยู่ในขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นครับพวกเราพี่น้องครับยังประมาทไม่ได้นะครับพี่น้องควรรีบฉีดวัคซีนให้ครบจะได้เป็นประโยชน์แก่ตัวท่านเองและส่วนรวมเป็นอย่างมากนะครับกรุงเทพมหานครครับมีผู้ติดเชื้อใหม่เป็นจำนวนมากกว่า500รายในวันนี้นะครับโดยมีผู้ติดเชื้อใหม่จำนวนถึง 1,897 รายซึ่งใกล้ถึงระดับ 2,000 รายแล้วนะครับเป็นจังหวัดเดียวครับในประเทศที่สูงมากๆนะครับส่วนการเสียชีวิตครับมีเพียง2รายในขณะนี้มีการระดมฉีดวัคซีนนะครับในจุดต่างๆในกรุงเทพมหานครนะครับทั้งโรงพยาบาลศูนย์การค้าศูนย์ฉีดวัคซีนของหน่วยงานต่างๆครับเช่นศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อศูนย์ฉีดวัคซีนของกระทรวงสาธารณสุขที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนนทบุรีนะครับศูนย์ฉีดวัคซีนของกรุงเทพมหานครที่ศูนย์เยาวชนดินแดงนะครับรวมทั้งกรุงเทพมหานครได้ดำเนินการจัดระเบียบและฉีดวัคซีนที่ตลาดนะครับ ตลาดในกรุงเทพมหานคร 488 แห่งครับให้เสร็จสิ้นภายในปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านร่วมมือกันครับป้องกันการระบาดที่จะไม่ให้มีการระบาดอย่างรุนแรงแล้วก็ร่วมมือกันใช้มาตรการวูค่าอย่างเข้มข้นนะครับ การฉีดวัคซีนในประเทศครับเข็มที่1เข็มที่2ฉีดได้เกิน 70% แล้วนะครับโดยเข็มที่1มีการฉีดแล้ว 75.5% เข็มที่2ฉีดไปแล้ว 70.45% นะครับแต่เข็มที่3ครับยังมีเพียง 23% เท่านั้นซึ่งยังเป็นจำนวนน้อยครับ จำเป็นครับผู้ที่มีความเสี่ยงนะครับเช่นโรคเรื้อรัง แล้วก็ผู้สูงอายุครับจำเป็นต้องฉีดครับซึ่งขณะนี้นะครับโรคเรื้อรังฉีดไปแล้ว43ไม่ใช่43ครับ 34.7% ครับและผู้สูงอายุเกิน60ปีฉีดเพียง 19.2% นะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นครับต้องเร่งระดมฉีดเพื่อป้องกันการเสียชีวิตและการมีอาการหนักของผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้นะครับ พี่น้องครับเราจะผ่านพ้นสถานการณ์โควิดได้เป็นอย่างดีถ้าเราช่วยกัน ในการป้องกันทั้งระดับบุคคลและระดับองค์กรนะครับและการเฝ้าระวังโดยการตรวจ ATK รวมทั้งการเสริมภูมิต้านทานด้วยการฉีดวัคซีนแทนที่จะติดโรคนะครับ นั่นก็คือมาตรการ VUCA นะครับ V วัคซีน U การป้องกันส่วนบุคคล C มาตรการ COVID Free Setting ในองค์กรนะครับแล้วก็ A คือ ATK ถ้าทุกคนปฏิบัติตามมาตรการนี้ได้อย่างเคร่งครัดและเข้มข้นนะครับในที่สุดครับเราจะกลับสู่ภาวะปกติได้ในเวลาอีกไม่นานครับและการสูญเสียก็จะไม่มากด้วยนะครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ